สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน วันนี้นะคะข้าวกล้องก็มา unbox ของขวัญอีกแล้วค่ะ เป็นของขวัญที่ซื้อให้ตัวเองนะคะ ทุกคนดูนี่เลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดชิ้นนี้กันก่อนค่ะ นี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าให้คุณข้าวกล้องระวังแตกไม่รู้ว่าส่งมาจากไหน มันคืออะไรนะ คืออะไรอ่ะ อ่าเป็นกระเช้าของขวัญปีใหม่ธัญพืช เป็นธัญพืชนะคะ หน้าตาเราน่าจะเหมือนกระรอกอยู่ เขาเลยส่ง <laughs> ธัญพืชมากมายมาให้เราแทะนี่ ไม่รู้นะ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยเคยได้กินอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ถ้าดูคลิปอยู่ขอบคุณมากเลยนะคะ เรามาเอาชิ้นใหญ่ๆก่อนละกัน คือตอนปีใหม่อ่ะเหมือนแบบว่าซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวเลย แล้วแบบว่าไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะซื้ออะไรบ้าง ก็กดสั่งอย่างเดียวเลย อ๋ออันนี้ เป็นถังขยะค่ะซื้อมาเพิ่มค่ะสองอันใช้ไม่พอ ก็ใช้ดีค่ะอันละร้อยกว่าบาท ต่อมาเป็นอันนี้ละกันเป็นอุ๊ยอันนี้เป็นแว่นแว่นของ Claire Eyewear คือลองสั่งมาดูนะคะว่ามันเป็นยังไงอืมกล่องสีแดงเลย กล่องสีสวยนะดูเป็นแบบสีแบบน้ำตาลน้ำใจ อันนี้เป็นสีแดง อีกอันหนึ่งเป็นสีน้ำตาล นี่ค่ะทุกคน แต่รู้สึกว่ากล่องสีนี้จะสวยกว่าอันนี้มันแหละดูแบบบ๊อบแป๊บบอมแบมไป แป๊บนึงนะคะ ขอขยับมุมกล้องก่อน มาไว้มุมนี้ดีไหม เอออุ้ยมุมนี้ดีกว่าอีก รู้สึกแบบทำไมไปตั้งมุมนั้นตั้งนานค่ะ อ๋อ อันนี้เป็น feel แบบแว่นกรองแสง เอ้ยฉันสั่งสีนี้ไปหรอ สีทอง อืมส่องกระจกก่อนแฮทุกคน อันนี้เป็น feel แบบแว่นกรองแสง พี่ว่าเข้ากันหนูไหม แว่นกรองแสงค่ะทุกคน แต่ว่าทำไมมันเป็นสีทองวะหนูมันหนูสั่งสีเงินไป ใส่แล้วหน้าแบ๊วห้าพันเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้รู้สึกเหมือนจะพันกว่าบาทหรืออะไรเนี่ยแหละ อ่ะอันนี้อุ้ยอันนี้ อันนี้น่ารัก อันนี้เป็นสีดำที่ถูกต้องอ่ะ ปึ้ง เออ อันนี้เป็นแบบสีดำชอบตรงที่ว่าขาแว่นมันแบบตรงเนี้ยมันไม่มีไอเนี่ยไม่มีขาเวลาเสยมันจะแบบแบบว่าไม่เกี่ยวผม อันนี้ดี อันนี้ดี แต่ว่าสีกล่องมันฉูดฉาดไปนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อมาค่ะเป็นกล่องนี้เลย โปรไบโอติก คือเขาก็เป็นคนที่ขับถ่ายยากนะคะ ก็เลยต้องซื้ออันนี้มากินค่ะ เป็นซองๆค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นโปรไบโอติกนะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้เราขับถ่ายดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองไปหาซื้อดูพันกว่าบาทค่ะ คือกลายเป็นคนที่แบบจะต้องทำ unbox แบบทุกๆแบบสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ดีนะไม่มี สิบสาม สิบสาม ถ้ามี สิบสาม สิบสาม ก็ทำอ๋อ อันนี้ก็เป็นแว่นอีกค่ะ แต่อันนี้เป็นแว่นแบบจากจีน มาดูกันว่าอีแว่นอันละพันกว่ากับแว่นอันละแบบห้าสิบหกสิบแบบมันเป็นยังไง ดูสิ อันนี้เป็นแว่นแบบแว่นกรองแสงเหมือนกัน ดูดิ ปึ้งรู้เรื่องเลยก็คือมันใส่ไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ มันใส่แล้วแบบว่ามันนีบๆหน้าหน่อยค่ะทุกคน แค่ตรงนี้ก็ไม่เท่ากันแล้ว ตรงเนี้ยอันละห้าหกสิบ ก็ลองซื้อมาดูเห็นเขาบอกว่ากันแสงสีฟ้า โอเค ได้รู้แหละ มาดูกัน อ๋อ อันนี้เป็นหวี หวีขนหมูป่าค่ะทุกคน สั่งมาสองอันเลย เพราะว่าไหนๆมันก็เสียค่าส่งเยอะแล้วอะก็เลยสั่งมาเลยสองอัน นี่ค่ะทุกคนเป็นหวี ต่อมานะคะ อันนี้ Beauty Plus สามหกห้า รู้เลยว่าน่าจะเป็นของอะไรที่มันเป็นไม่สกินแคร์ก็เครื่องสำอาง โอ้ย อันนี้เปิดไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นความลับ เป็นกล่องๆแล้วกัน ถ้าเป็นซองๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเสื้อผ้า อ่า นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้อง อันนี้เขาต้องซื้อซ้ำนะคะ เป็น Ordinary นะคะ เซรั่มใส่หนังหัวที่แบบว่าจะทำให้ผมเราหนาแล้วก็แข็งแรง อันนี้จะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องม้วนผมค่ะทุกคน คือเครื่องนี้ใช้ดีมากสำหรับใครที่แบบว่าผมยาวๆนะคะ และอยากม้วนลอนสวยๆเป็น feel ลอนดารา อันนี้เลย ราคาถูกด้วยแล้วก็ม้วนลอนแล้วสวยด้วย ไปหาซื้อกันค่ะ อันนี้รู้เลยว่าเป็นรองเท้า เป็นรองเท้า ไม่ต้องดูหรอก มันก็คือรองเท้าแหละ ใช่ค่ะ ต่อมาเป็นเสื้อผ้าแล้ว เราเห็นถุงก็รู้แล้วว่าเป็นของอาทิภา เอ้ย เป็นเสื้อ เสื้อน่ารักน่ารัก อุ้ย นี่ยนยนค้างค่ะ น่ารักดีจะใส่กี่ครั้งเนี่ย มีสีดำด้วย สั่งมาสองสีเลย ถ้าชอบก็คือซื้อทุกสี ใส่ไม่ได้ก็เตรียมตัว งั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูเลย มาแล้วนี่คือเสื้อของอาทิภา โอ้โห บึ้มบัม บึ้มบัม เอ็กจ้า ดูดิ หน้าอกหน้าใจนมเนม อุ้ย น่ารัก อุ้ย นมวัวนมควายค่ะทุกคน ต่อมานะคะ เป็น เป็นอะไรอะ กางเกง เป็นกางเกงของแบรนด์ชีวานะคะ เป็นกางเกงจอร์จีนค่ะทุกคน ชอบที่สุด น่าจะใส่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้ามาก และถ้าชอบแบบไหนนะ จะซื้อแบบทุกสี โหใส่แล้วนมบึ้มบั้มมาก จริงๆเป็นคนตัวเล็กนะคะ แต่ว่าแค่หน้าอกหน้าใจใหญ่เฉยๆค่ะ กางเกง นี่ค่ะทุกคนเป็นกางเกง เห็นเขาใส่แล้วสวย เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแป๊บนึง นี่ค่ะทุกคน เอ้ยก็น่ารักอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ติดกระดุมนะคะ ลองเปลี่ยนให้ดูเฉยๆ ช่วงนี้เป็นแบบซื้อเสื้อผ้าแต่ใน TikTok เยอะเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นกกนค่ะทุกคน เป็นกกนไร้ขอบค่ะ เป็นคนที่ชอบใส่กกนไร้ขอบ เพราะว่ามันใส่สบาย อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นกางเกงออกกำลังกายค่ะทุกคน ฮะ สั่งมาอย่างละสองเลยเหรอ นี่ อ๋อเป็นผ้าคลุมโซฟาอันนี้เป็นผ้าคลุมโซฟาสีแบบมินิมอลเลยไม่แกะให้ดูนะขี้เกียจ อ่าอันนี้เป็นชุดไก่ค่ะทุกคนชุดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ใส่งานปีใหม่ของบริษัทค่ะเขามีที่เป่าลมมาให้ด้วยค่ะทุกคนโอเคเป็นแบบนี้นะพี่เกียรติมาดูทุกคนรู้แล้วว่าหนูใส่ชุดอะไรอ่ะอ้าวเวลาจะไม่เปิดซะหน่อยเลยฉันเจอเห็นชุดไก่ฉันและงานปีใหม่เป็นธีมกอไก่นะคะเขาก็เลยสั่งชุดไก่มาแล้วก็เขาก็เป็นคนเกิดปีละกาปีไก่ด้วยค่ะเหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วค่ะทุกคน ส่วนใหญ่จะของเขาก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะอ่าอันนี้อะไรวะ ปลอกหมอนความจริงสั่งมาแบบมีไส้หมอนข้างในอะทำไมได้แต่ออกมาไม่รู้อะรู้จะไปหาหมอนที่ไหนเดี๋ยวกดคืนอันนี้ไม่เป็นไร มาแล้วนี่คือกางเกงยีนของพรมทองอีกแล้วมาทุกรอบมีทุกรอบอันนี้คือไซส์ M ทุกคนปกติใส่ไซส์ L ใช่ปะลองก่อนนะคะทุกคนแป๊บนึง พรมทองเนี่ยต้องให้เขากล้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะโอ้ยน่ารักค่ะทุกคนปึ้งบ้าง โอ้ยแล้วโปรกี่รอบกี่รอบคือซื้อกางเกงยีนทุกรอบ ส่งจากจีนอีกแล้วตัวนี้เป็นเสื้อแบบน่ารักน่ารัก เดี๋ยวลองใส่ให้ดู แค่นั้นแปลกๆไหมก็สวยแต่แบบแปลกๆนิดนึงค่ะทุกคนอันนี้อะไรอีกอะ อ๋อ เป็นเสื้อใส่ออกกำลังกายแขนยาวแบบกันแดดกันแดดร้อนอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ปึ้งนี่คือชุดออกกำลังกายทุกคนนี่ก็เป็นปีใหม่ของเขากล้องนะคะอู้ยังไม่หมด อ๋อนี่เป็นปากกาเขียนทะเบียนค่ะทุกคนนี่อีกอันหนึ่งของ The Sun Co ค่ะ สีม่วงเลยเป็นเสื้อแบบเสื้อคลุม เขาใส่เป็น feel แบบเสื้อคลุมน่ารักอยู่ก็ลองซื้อดู <laughs> ก็น่ารักอยู่อืมนั่นแหละแล้วแต่คนชอบค่ะแต่ฉันว่าฉันเตอไปนิดนึงอาจจะต้องไปแบบช่วยแม่ถักยา <laughs> ไม่เสียหายค่ะซื้อมาได้ใช้งานแน่นอนแต่จะใช้ในแบบไหนก็ลองไปดูกันเอาเองค่ะ ทุกคนก็หมดแล้วล่ะค่ะแค่นี้แหละค่ะสำหรับปีใหม่ของพ่อกองก็ไม่มีอะไรมากมายแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสื้อผ้าเป็นหลักค่ะแต่เดี๋ยวก็จะมีมาโละให้นะคะเพื่อใครแบบอยากจะไปซื้อสวัสดีปีใหม่นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะเขากองไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ